เรตติ้ง ต้องการสปอนเซอร์หรือเปล่าเนี่ยพวกนี้เราก็จำหน้าจำตาไว้เนี่ยคดีลุงพลเนี่ย นะหน้าลอยมาเลยพิธีกรคนไหนตอนนี้ก็ยังอยู่ นะครับก็อยู่ทางทีวีก็พยายามจะมาจัดรายการทางโซเชียล นะเขาเรียกข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ทางจอทีวีนะก็นะเดี๋ยวนี้ทีวีมันก็จะไปกันหมดแล้ว นะครับพวกนี้ก็จะมาทางโซเชียลก็จะทำตัวเป็นนักปั้น นะครับที่ผ่านมาก็ปั้นลุงพลจนดังอ่ะ พี่น้องลองนึกที่ใครแหละที่ปั้นลุงพลตรงดังอ่ะ จากผู้ต้องสงสัยอ่ะคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ปั้นจนกลายเป็นคนดังรวยเลยครับ นะฮะสุดท้ายศาลจำคุกอ่ะศาลต้นศาลอุทธรณ์อยู่ระหว่างฎีกา คนนี้แหละครับปั้นเพราะนั้นเนี่ยสื่อมันถามมันสื่อบางคนนะพิธีกรบางชนบางช่องเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ นะครับทำให้ข้อเท็จจริงเปลี่ยนไป นะครับทำให้ข้อเท็จจริงเปลี่ยนไปมันทำได้ทุกอย่างเพื่ออะไรกระแสเรตติ้งแล้วก็สปอนเซอร์เพราะนั้นเนี่ยเวลาติดตามข่าวเนี่ยเราดูจากประวัติที่ผ่านมาในการนำเสนอข่าวบางครั้งเนี่ยมันกลายเป็นแบบนั้นไปเลย นะผมอยากจะกระตุ้นเตือนนะฮะอย่ากลัวพวกพิธีกรอย่างนี้โอ้ยคนติดตามเยอะเขาเป็นผู้ทรงอิทธิพล นะครับนะเขาเป็นสู้ทรงอิทธิพลนะครับ อย่าไปกลัวครับ รายการดังๆเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันฮะทรงอิทธิพลแค่ไหนถ้าเกิดนำเสนอข่าวอะไรต่างๆที่มันไม่ครบถ้วนอะไรก็ต้องยอมรับความจริงอะนะครับอย่าลืม นะครับพิธีกรต่างๆเจ้าของรายการดังๆคุณอย่าไปคิดว่าโอ้โหคุณนี่มีคนติดตามเยอะ นะครับมีคนติดตามเยอะเพื่อนผมหรือใครจะใครหลายคนนะครับไปอยู่ในคุกเยอะมีคนติดตามเยอะ เป็นฮีโร่แบบนี้คล้ายๆกับอินฟูที่เป็นฮีโร่ในปัจจุบันเนี่ยสุดท้ายก็ต้องไปอยู่ในคุก อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองส่วนใหญ่ไปไม่รอด นะครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองไปไม่รอดเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังสื่อ นะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อเสี่ยม นะครับคือเสี่ยมให้คนทะเลาะกันเอาคนมานั่งทะเลาะกันบ้างสื่อเสี่ยม นะครับสื่อที่เห็นแก่กระแสปั่นกระแสปั่นเรตติ้งเพื่อให้ได้ค่าโฆษณา นะครับ พี่น้องประชาชนเชื่อต่อไปคนในโซเชียลมันจะฉลาดขึ้น นะครับคนเดี๋ยวนี้จะเลิกกินหญ้าแล้วหันมากินข้าวกันหมด เพราะฉะนั้นรู้ทันสื่อก็อยากให้นึกถึงเรื่องลุงพล ผมอยากจะพูดทุกวันเพื่อให้เห็นว่าเนี่ยไอ้สื่อมวลชนเดี๋ยวนี้มันไม่ได้นำเสนอข่าวว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันเป็นการอะไร สร้างข่าวสร้างตัวละครขึ้นมา เนี่ยดูคดีลุงพลท่านจะได้รู้เลยว่าคนพวกนี้ มีความน่าเชื่อถือ ในด้านการนำเสนอข่าวเพียงใด เนี่ยจำไว้คนพวกนี้อย่าไปกลัวมันนะบางคนบอก ไปแซะเขาทำไม นะครับนะก็อยากจะบอกว่าเป็นเรื่องของผมครับอันนี้มันช่องผม เรานึกถึงลุงพล นะครับอย่างทุกวันนี้ก็สร้างมาแม่ทัพกุ้งเห็นนะเป็นฮีโร่เห็นนะ นะครับนะแต่แม่ทัพคนอื่นไม่สร้าง สื่อไม่สร้างขึ้นมาเพราะอะไรนะครับเห็นนะเพราะนั้นสื่อก็ต้องดูว่าบุคลิกคนนี้ นะครับเอ้ยพอจะปั้นได้มาปั้นแม่ทัพกุ้งขึ้นมาดังเลยขวัญใจแม่ยก นะครับรักชาติชาตินิยมอะไรต่างๆเดินสายบรรยายนะอันนี้มาจากการปั้นของสื่อ แม่ทัพ ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือเยอะแยะเก่งๆแต่สื่อไม่ปั้นก็เลือกปั้น นะตกลงกันว่าเดี๋ยวเราปั้นแม่ทัพกุ้งเนี่ยแหละดังขึ้นมานะครับนะตอนนี้หายไปแล้วเนี่ยปั้นเสร็จ นะ นะฮะเข้าใจนะคนไหนแม่ทัพคนไหนไม่ตามใจอินฟูนะอินฟูก็เป็นไงโพสต์ด่าเลยครับ แม่ทัพคนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ผมอยากจะสร้างห้องน้ำ ก็ไม่ให้ผมสร้างจะเอาหน้าเอาตา เห็นแก่หน้าตาตัวเองหรือว่าจะเห็นแก่ความทุกข์ร้อนของทหาร คืออินฟูเดี๋ยวนี้มันก็แบบเหิมเกิม นะครับเหิมเกิมนะฮะถ้าเกิดว่าใครขัดใจแม้กระทั่งแม่ทงแม่ทัพทหารชั้นผู้ใหญ่นะเขาอยากจะช่วยเหลือทหารนะไม่ปิดกั้นไม่ให้ผมไป นะครับนะผมอยากจะสร้างห้องน้ำผมสงสารทหารผู้ชั้นผู้น้อยโอ้โหนะฮะเขาก็เอาความสงสารของทหารมาเนี่ยแล้วก็มาโพสต์ นะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กองทัพกองทัพก็กลัวครับ กลัวเพราะว่าอินฟูคนนี้คนติดตามเยอะเดี๋ยวจะมีผลต่ออะไรต่างๆหน้าที่การงานนะครับแม้กระทั่งนายกนี่ยังอ่อนเลยครับ ท่านนายกอูหนูเนี่ยนะครับยังอ่อนนะครับโอ้โหนะครับใครเปิดด่านนี่ก็เป็นไงเลือกเอาไประหว่างมือกับตีนเอาตีนไปก็ไม่กล้าครับ นายกยังต้องออกปากชมอินฟูคนนี้เลยเพราะแสดงให้เห็นว่าอะไร นะครับเป็นผู้ทรงอิทธิพล นะครับเป็นผู้ทรงอิทธิพลนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นเขาเรียกว่าผู้ทรงอิทธิพล นะครับนะเข้าใจนะครับใครคิดเห็นยังไงก็แสดงความเห็นนะไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับผม นะครับนะแสดงความคิดเห็นก็มาด้วยถ้อยคำสุภาพ นะครับนะครับผมก็ ตรงไปตรงมานะครับพี่น้องครับนะฮะก็ตรงไปตรงมาครับพี่น้องครับ นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอินฟูฮีโร่นะครับพวกนี้ มันสามารถชี้นำสังคม นะครับนะเขาไม่มีอำนาจรัฐ แต่สามารถที่จะพูดจาข่มขู่อำนาจรัฐได้แม้กระทั่งทหารโอ้ทำไมไม่ให้ผมก็ไปช่วยทหาร นะครับนายทหารผู้ใหญ่ทำไมขัดใจผมอะไรต่างใครขัดใจไม่ได้นะครับ กองทัพยังทัวร์ลงเลย มันแสดงให้เห็นว่ากองทัพเราอ่อนแอหรือเปล่า จริงๆเราน่าจะให้อินฟูคนนี้เป็น ผู้บัญชาการทหารบกนะแทนผู้บัญชาการทหารบกคนปัจจุบัน เพราะว่าเขาสามารถที่จะโพสต์วิพากษ์วิจารณ์กองทัพได้ขนาดสื่อยังไม่ค่อยกล้าเลยวิจารณ์ทหารเนี่ยคนนี้ไม่ธรรมดา นะครับนะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับใครเห็นต่างเขาไม่ได้ นะสวอังคณาใครตะใครเห็นต่างก็จับแขวนครับ นะครับนะเอาทัวร์ไปลงบ้างอะไรต่างๆคำพูดก็ออกในแนวท้าทายกลาง นะครับนะใครกล้าทะเลาะ <coughs> กับเขาล่ะ สื่อมวลชน นะครับสื่อมวลชนนะครับอย่างบก.ข่าว สถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง นะครับยังโพสต์เลยบอกเนี่ยโอ้โหนำเสนอข่าวไม่ตรงใจเขาก็แจ้งความจับสู้คดีไปจนกว่าจะถึงอัยการกว่าจะหลุดคดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลของผู้ทรงอิทธิพลพวกนี้มันโอ้โหน่ากลัวนะถ้าเราไม่ปราบปรามนะผมว่านะอิทธิพลเขาไม่ธรรมดานะฮะคนทั้งประเทศนายกก็โอ้โหยอมใจเขาเลยครับเขารักชาติรักแผ่นดินเพราะอะไรเพราะนักการเมืองก็ต้องโหน กระแส ต้องโหนกระแสก็คือหมายความว่าอะไรก็ต้องเกาะไว้เพราะอะไรเพราะประเทศไทยตอนนี้มันชาตินิยมครับ นะครับชาตินิยมโอ้โห นะครับเกียรติไทยเกียรติเขมรเข้าไส้ นะครับนะเขมรรังแกประเทศไทยบุกรุกคนไทยเกลียดเขมรเข้าไส้ เพราะฉะนั้นก็เป็นไงอินฟูคนนี้ก็โอ้โหคนติดตามคนบริจาคเยอะแยะมากมายเอาเงินเข้ามูลนิธิ นะครับเพื่อจะนำไปช่วยเหลือทหาร ซื้อโดรนซื้อสร้างถนนหนทางห้องน้ำ นะกระแสมันไปอ่ะ นะครับนะเรื่องล้อมรั้ว อะไรปิดด่านตลอดชาติ ตัดความสัมพันธ์ทางการทูต นะถึงขนาดแบบอะไรเอาเครื่องบินไปถล่มที่พนมเปญเลยถล่มบ้านฮุนเซนได้ดีเลยคือกระแสความรักชาติที่มันเกินเลยไปขนาดนั้น นะครับโดยที่ว่าอินฟูเหล่านี้ก็ไม่ได้ให้ความรู้กับประชาชนว่าเฮ้ยการใช้ความรุนแรงไม่ดีนะ การใช้ความรุนแรงเป็นเรื่องที่ไม่ดีการทำอะไรที่เกินจริงไม่ได้สัดส่วนเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องผิดทั้งกฎหมายไทยกฎหมายระหว่างประเทศก็ไม่ให้ความรู้อะไรเลย นะครับนะนะฮะเข้าใจนะอันนี้ก็ อยากจะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับว่าการใช้ความรุนแรงไม่ดีทำไปทำมาก็ท้าทายกับสวนะครับทำไปทำมา บรรดา FC บ้างคนที่ชอบอินฟูก็ไปไงมุดแชทไปบ้างไปขู่เขาบ้าง ก้าวร้าวเอาเรื่องส่วนตัวเขามาพูดบ้าง นะ คือเป็นการกระทำที่เกินเลยไปโอ้โหไม่ชอบเขาเข้ามาวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องการเปิดซาวผี นะครับก็แทนที่จะด่าทอวิพากษ์วิจารณ์เฉพาะสวก็ไปก็ด่าเขาไปเลยเนี่ยผัวมึงตายหาศพเจอหรือยัง ดังมาจากอะไรนี่ ดังมาจากอะไรนี่ กรณีหาศพผัวหรือเปล่าโอ้โหก้าวร้าวไปนู่น คือเล่นเกินกติกา นะครับไม่ห้ามไม่ปรามจนมีเรื่องมีราวสวเขาต้องไปแจ้งความที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนนี้ก็รับเป็นคดีแล้วก็ดำเนินคดีกับคนที่ไปข่มขู่เขา นะครับเมื่อวานนี้อินฟูเพิ่งจะออกมานะบอกว่า ใครเป็น FC ของอินฟูนะครับอย่าใช้ความรุนแรงความรุนแรงไม่ดีไปข่มขู่ทำร้ายร่างกายเขาเป็นเรื่องไม่ดีคือควรพูดตั้งนานแล้ว และบุคลิกภาพต่างๆของอินฟูมันต้องลดความกร่างลง นะครับเห็นเมื่อวานนี้เขาบอกเขาจะลดดีกรีลงคือความกร่างก็เบาลง นะครับบางทีกร่างเกินพิกัด นะที่ผ่านมานักการเมืองกลางๆนะครับ ที่ผ่านมาเยอะแยะ สุดท้ายก็ไปไม่ไหวนะครับนักการเมืองอะรู้ไหมกูเป็นใครรู้กูไหมกูลูกใครนะครับอินฟูยุคนี้ก็เหมือนกันก็คือกลางอะ บอกตรงๆก็คือกลางเกินพิกัด ใครเห็นต่างกูแจ้งความกลับ แจ้งความไกลๆจะได้ลำบาก นะแจ้งความนักข่าวนักวิจารณ์แจ้งความหมด นะคือกลางเกินพิกัดอะเหมือนแบบ นะครับในวงการนักการเมืองเนี่ยผมได้มีโอกาสไปนั่งกินไวน์เขาบอกว่าโอ้ยอินฟูคนนี้ผมรู้จักมาตั้งแต่ยังไม่ดังเลย คุณไม่คำพูดอ่ะ ผมรู้จักมันยังไม่ดังเลยตัวนี้มันดังแล้ว นะครับผมได้มีโอกาสได้คุยกับบก.ข่าวเขาได้คุยกับ นะครับลูกพี่ของอินฟูบางคนเขาบอกว่าอะไรเขามีอยู่คำนึงเขาบอกนะ บก.ข่าวใหญ่เลยนะที่เป็นน้องๆผมไม่นั่งกินไวน์เขาบอกว่า ผมถามเฮ้ยเคยคุยกับลูกพี่ของอินฟูเขาบอกเคยเขาบอกอะไร เขาบอกว่าเตือนไม่ได้แล้วติดลมบน นะครับใครเคยชักว่าวไหมเล่นว่าว ชักว่าวหมายถึงชักว่าวแถวสนามหลวงอะไรพวกนี้นะไม่ใช่ชักว่าวแบบอื่นนะคนที่ชักว่าวเวลาชักว่าวมันติดลมบนแล้วมันก็ไม่ตกแล้วบก.ข่าวเพื่อพรรคพวกผมน้องๆเนี่ยเขาบอกเลยผมนั่งกินไวน์เขาบอกอาจารย์ครับผมเคยถามลูกพี่เขานะ ลูกพี่อินฟูคนดังๆเนี่ยพวกนักการเมืองเขาบอกโอ้ยไอ้นี่เตือนไม่ได้หรอก ตอนนี้มันติดลมบน คือมันติดลมบนก็คือมันใหญ่มันดังมันรวยแล้ว ดังก็ดังทรงอิทธิพลด้วยสื่อก็ต้องกลัวนะครับเงินแม่งก็เยอะเงินเข้าบัญชีเยอะคือพอติดลมบนนี่มันจะไม่กลัว สื่อยังต้องกลัวเลยอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนผู้มีติดตามมีเรตติ้ง นะครับสำนักข่าวบางช่องนี่ต้องนำเสนอเรื่องของเขาเลยอ่ะและนำเสนอเนี่ยต้องในเชิงอวย นะครับในเชิงบวกถ้าจะไปวิจารณ์อะไรต่างๆขัดใจเขาไม่ได้เดี๋ยวก็โทรไปเลยเฮ้ย นะครับ นะฮะอันนี้ก็ฝากไว้ นะ ว่ากันไปนะครับเรื่องนี้คราวนี้เรามาดูนะครับว่า สถานการณ์เรื่องสแกมเมอร์ หรือ call center สแกมเมอร์และ call center เนี่ยมีอันตรายต่อประเทศไทยมากมากมากนะครับอย่างในอเมริกาเขาก็ยึดทรัพย์อังกฤษก็ยึดทรัพย์ นะครับแล้วก็ใครเกาหลีเขาก็ส่งคนไป บุกไปถึงพนมเปญไปอะไรต่าง นะครับเวียดนามก็เริ่มแล้วญี่ปุ่นก็เอาแล้ว นะครับรายงานข่าวล่าสุดเขาบอกนายกเกาหลีใต้ได้รายชื่อนักการเมืองไทย7รายพัวพันแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา ตอนนี้รายชื่ออยู่กับ นักข่าวแล้วจะมีใครบ้างโอ้โหนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่สำคัญนะ เมื่อเช้านี้ผมดูข่าวนะเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จแต่ว่าเป็นรายงานข่าว นะครับจากสำนักข่าวต่างๆนะครับพี่น้องประชาชนคิดอย่างไร นะครับว่ามันจะเป็นใครอะไรยังไงกันบ้าง นะครับ พี่น้องก็ไม่ต้องไประบุชื่อเขาหรอก เดี๋ยวเขามาฟ้องร้องเอาแต่เพราะคนพวกนี้มันจะใจบาง นะครับคนพวกนี้ใจบาง นะครับนะพี่น้องก็ดูนะครับว่า ใครบ้างนะครับที่เนี่ยเดลินิวเขาลงเนี่ยผมดูจากเดลินิวนะช็อกการเมืองนายกเกาหลีใต้เปิดชื่อนักการเมืองไทย7คนเอี่ยวแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา เพจดังแฉข้อมูลร้อนถึงมือสื่อแล้วลุ้นระทึกใครคือ7สสที่พัวพันขบวนการฟอกเงินข้ามชาติ <coughs> โอ้โหเนี่ยดูข่าวแล้วมัน น่าสนใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอรักชนกวันจันทร์เจอกับอินฟูชื่อดัง นะครับอย่านะครับ อย่าไปตกลงยอมความจับมือเลิกลากันเลยนะเปิดต่อนะครับ เปิดต่อไป นะครับใช้ประโยชน์ในการที่จะ <coughs> ตอบโต้อินฟูเนี่ยเพื่อให้อินฟูเนี่ยพาไปยังนายก และก็รองนายกต่อไปให้เอาอินฟูคนนี้เข้ามาปราบสแกมเมอร์ นะครับให้เอามาปราบสแกมเมอร์อย่าเพิ่งไปสมยอมในรายการคุณสรยุทธ์ นะครับคนก็มองว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปสมยอมไปจับมือกันเฮ้ยไม่ได้ เราต้องแฉต่อ เพราะว่าถ้าเราไม่แฉต่อเนี่ยคนก็จะมองว่าเอ๊ะเราต้องการแสงอย่างเดียวหวังผลทางการเมืองไม่ได้หวังผลในการทำอะไรจริงจังมันต้องแฉต่อไป จริงไหมครับพี่น้องครับนะต้องแฉต่อไปอันนี้ก็ฝากไว้ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะฮะนะ7 คน พี่น้องก็ลองคิดในใจด้วยว่าใครกันบ้างวะ ในกอในขอในคอในอะไรต่างแต่ความจริงเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยผมก็รู้นะว่าใครน่าจะอยู่ใน list ของการเมือง รัฐมนตรีเป็นใครบ้างผมก็พอรู้อยู่ นะครับเพราะเมื่อคืนนี้ก็ไปนั่งกินกับบก.ข่าว นะกินไวน์กันก็ประมาณสัก 3-4 ทุ่มเลิก เราก็พอจะรู้ว่า1ในก2ในขคือผมพอรู้แล้วกัน นะครับพอรู้นะผมว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก็พอจะอยู่ในใจแต่เราไม่ต้องไประบุชื่อเขานะครับ7 คน นะครับสมมุติเขาประกาศชื่อมา7 คนปุ๊บเดี๋ยวข่าวออกมาเนี่ยก็ลำบากแล้วเชื่อเลยพรรคการเมืองพรรคนี้ก็สมัยหน้าคงไม่มีใครเลือก นะครับแจก 3,000 ก็ไม่เลือกอ่ะพูดง่ายแจก 3,000 ก็ไม่เลือกเพราะอะไรรับเงินหมากา นะครับกาเบอร์อื่น นะครับมันจะเกิดไอ้คำนี้ขึ้นมารับเงินหมากาเบอร์อื่น นะครับนะ ก็การหาเสียงการซื้อตัวสสนี่มันก็จะไร้ค่าไปเลย นะกระแสจากโซเชียลกระแสจากต่างประเทศนะครับมีนักการเมืองไทย7 คนเอี่ยวสแกมเมอร์ในกัมพูชาเดาได้ไม่ยาก คือหน้าตานักการเมืองสแกมเมอร์เนี่ย หน้ามันจะคล้ายๆกัน นะหน้ามันจะคล้ายๆกันหน้าตาพวกรัฐมนตรีสแกมเมอร์คล้ายๆกัน นะครับและที่สำคัญคืออะไร นะครับวิธีการพูดวิธีการนำเสนอก็จะคล้ายๆกัน นะครับแล้วก็ความร่ำรวยพวกนี้ก็ให้สังเกตจะร่ำรวยผิดปกติ ร่ำรวยผิดปกตินะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดากันไป7คนนะแต่ผมเนี่ยได้คุยกับบก.ข่าวสายการเมืองสายกรรมเขาบอกว่าพอจะรู้กันแล้วว่าเป็นใคร นะครับนะแต่เราอยู่ในใจ นะครับพอเราไปบอกว่าเป็นมันเป็นอะไรต่างๆเดี๋ยวมันก็ต้องแปลนะครับดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับอันนี้ก็ติดตามกันต่อไป ช่วงนี้ก็มีสื่อบางสำนักเวลาสัมภาษณ์คุณโรมเนี่ย ก็มักจะถามว่าคุณโรมมีหลักฐานไหม คุณโรมมีหลักฐานทำไมไม่ไปแจ้งความล่ะ แล้วก็ไปสรุปทำนองว่าคุณโรมเอาแสดงว่าคุณโรมไม่มีหลักฐานนี่มีแต่ข่าว อะไรทอมไลท์ใช่ไหมแสดงว่าไปกล่าวหาก็เลื่อนลอยสิเนี่ย นะครับก็ฝากสื่อมวลชนว่าไอ้คำถามประเภทนี้มันอาจจะคนอาจจะมองว่าเอ๊ะ เราไปรับจ้างจากสสสแกมเมอร์อะไรมาหรือเปล่าเพราะไปถามแบบนี้ปุ๊บมันจะเหมือนจะถามให้เอ้ยคุณโรม นะครับคุณไปกลั่นแกล้งเขาหรือเปล่าข่าวโคมลอยไหมอะไรต่างๆอันนี้ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนว่าไอ้ถามคำถามแบบนี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นอะไร ถามให้คุณโรมแบบท้อใจหรือเปล่า เพราะนั้นก็ฝากน้องโรมนะฟังพี่เดย์อยู่เนี่ยอย่าไปท้อใจ นะ คือการรายงานข่าวของต่างประเทศไม่ว่าจะทอมไลท์หรือใครต่างเนี่ยก่อนที่เขาจะมีการเขียนข่าวเขาต้องหาข้อมูลก่อน นะครับมันไม่เหมือนกับสำนักข่าวไทยบางสำนักแม่งปั้นข่าวขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยเหมือนลุงพลป้าแตนอย่างเงี้ยด่าพระวัดนาป่าพงอะไรแม่งก็ปั้นขึ้นมาพระมีเมียโกงเงินวัดอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้คือพวกปั้นข่าวมีไม่กี่สำนักละ นะครับน้อยฮะพวกนี้เพราะว่าเรตติ้งไม่ดีมันก็เลยต้องแบบไง ปั่นข่าวปลอมข่าวเท็จเรียกกระแสอะไรไป นะให้พระเสียหายพวกนี้ คือสำนักข่าวในต่างประเทศเนี่ย พอดีผมมีน้องๆเนี่ยทำงานอยู่ใน CNN นะแล้วก็อยู่ในอาจาซีล่าอยู่ใน BBC ABC สำนักข่าวออสเตรเลียนะเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า อาจารย์ครับ การที่สำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยเขาจะทำรายงานอะไรจะนำเสนอบทความข่าวเนี่ยเขาจะต้องมีการ research หาข้อมูลอะไรสัมภาษณ์แหล่งข่าวนะครับเขาถึงจะเขียนข่าว มันไม่เหมือนกับสำนักข่าวบางสำนักในไทยนะ อยู่ดีแม่งก็ปั้นขึ้นมาเลยนะครับไม่มีมูลไม่มีอะไรแล้วครับนะครับแล้วก็โพสต์แล้วก็นะโพสต์ข่าวปลอมข่าวปลอมเสร็จอีกสำนักข่าวก็ช่วยกันกระจายข่าว นะบางรายก็เริ่มตั้งแต่เอาข่าวปลอมไปโพสต์ ในพวกอะไรเพจปลอมเพจปลอมหรือเรียกเพจอวตารหลังจากนั้นก็ไปเอาข้อมูลจากเพจอวตารมาขยายต่อ แล้วก็ร่วมกันหลายๆสำนักข่าวแล้วก็กระจายกันไป นะครับเช่นข่าวหมอดูบ้างพวกแชร์ลูกโซ่หลอกลวงประชาชน นะบางคนก็ไปไงเอาหมอดูไปออก รายการมันมี ไอ้สำนักข่าวประเภทนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องรู้ทันสื่อ นะครับแต่โชคดีนะทุกวันนี้มันมีโซเชียลมันก็มีคนที่มาให้ความรู้ นะครับมาคุยข่าวเยอะแยะอย่างน้อยๆก็มีพี่เดย์คนในเป็นหนึ่งในอินฟูนะครับเข้าใจนะฮะนะเข้ามาก็ช่วยกัน เปิดการมองเห็นด้วยนะครับเคาะไปที่กระจกนะฮะเคาะกะลาเคาะกระจกด้วยนะครับสำหรับบางแพลตฟอร์มนะครับนะช่วยกันหน่อยนะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกันด้วยจะส่งของขวัญก็ได้นะครับแต่ผมไม่ได้ต้องการของขวัญอะไรหรอกแต่ส่งมาเพื่อเปิดการมองเห็นเฉยๆแต่ไม่ได้ต้องการอะไรนะนี่บอกก่อนฮะไม่ต้องการเงินไม่ต้องการหาอะไรงั้นแหละแต่ต้องการให้เปิดการมองเห็นอย่างเดียวนะครับตะกี้มันก็นะเวลาเราคุยเรื่องพวกนี้บางทีมันก็จำกัดการมองเห็นไปตะกี้ก็เกือบ 3,000 ก็ลดลงมานะลดลงมาเพราะว่ามันจำกัดการมองเห็นเราต้องช่วยกันหน่อยเคาะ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 นะครับช่วยกันนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ติดตามกันนะครับว่าอาทิตย์หน้า หน่วย งานของรัฐดัง นะครับคนดังในวงการสื่อรายการดังโทรมาเดี๋ยวโทรกลับนะเดี๋ยวพี่เดย์โทรกลับกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับนะครับ